ของปลอม ของผสม ของหาย ด้านมืดวงการปุ๋ยไทย เรื่องดาร์กวงการเกษตร ep ที่ 18 ทุกถุงปุ๋ยที่เราซื้อ มันอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิด ในวงการปุ๋ยไทยมีเรื่องลับที่หลายคนไม่รู้ ปุ๋ยปลอม ปุ๋ยผสม ปุ๋ยหาย เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจริง และชาวนาไทยอาจเป็นผู้เสียประโยชน์โดยไม่รู้ตัว ปุ๋ยปลอมคืออะไร มันคือถุงที่ติดป้ายแบรนด์ดัง แต่เนื้อข้างในคุณภาพต่ำกว่าที่ควร บางล็อตเจอว่ามีแค่ทรายหรือดินผสม มีธาตุอาหารไม่ครบ หรือมีสารเคมีปนเปื้อนเกินมาตรฐาน แต่ราคายังแพงเหมือนของจริง เกษตรกรซื้อไปด้วยความหวัง แต่สิ่งที่ได้กลับทำลายพืชและดินในระยะยาว ปุ๋ยผสมไม่ใช่แค่ของปลอม บางบริษัทผสมปุ๋ยเอง เพื่อลดต้นทุน เช่น เอาเศษหิน เศษดิน หรือวัสดุราคาถูกมาแทนธาตุอาหารบางส่วน ผสมสารเคมีบางตัวให้เหมือนสูตรปกติ แต่จริงๆ ส่งผลให้พืชได้ไม่เต็มที่ ผลลัพธ์ ดินเสื่อมเร็ว พืชขาดสมดุล และเกษตรกรต้องซื้อปุ๋ยเพิ่มทุกปี ของหาย บางครั้งปุ๋ยหายไปจากตลาด ไม่ใช่เพราะผลิตไม่พอ แต่เพราะการกักตุนหรือขนส่งไม่โปร่งใส บริษัทใหญ่บางแห่งเก็บสต็อกไว้ก่อนฤดูเพาะปลูก ปล่อยของออกมาเท่าที่ต้องการ เพื่อให้ราคาปุ๋ยสูงขึ้น ชาวนาอาจต้องรอซื้อปุ๋ยหลายวันในช่วงเวลาที่พืชกำลังต้องการธาตุอาหารที่สุด ใครได้ใครเสีย ใครได้ประโยชน์ บริษัทใหญ่ได้กำไรสูง ร้านค้าบางแห่งได้โบนัสและส่วนลด ใครเสีย เกษตรกรไทยต้องจ่ายเงินมากขึ้น แต่ไม่ได้ผลผลิตเต็มที่ ดินเสื่อมคุณภาพ ซึ่งส่งผลต่อพืชรุ่นต่อไป ทางออกจากความมืด วงการปุ๋ยไม่ได้มืดเพราะสารเคมี แต่มืดเพราะข้อมูลถูกปิด เกษตรกรควรรู้จักการตรวจสอบฉลาก สังเกตเนื้อปุ๋ยจริงก่อนซื้อ รวมกลุ่มสั่งปุ๋ยตรงจากแหล่งผลิต หรือเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์และจุลินทรีย์บ้าง เพราะเมื่อคนปลูกเริ่มรู้เท่าทัน ความมืดก็จะถูกเปิดไฟทีละน้อย ในวงการปุ๋ย สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่สารเคมีในดิน แต่เป็นมือที่มองไม่เห็น คอยปั่นราคาปุ๋ย และของที่อยู่ในถุงไม่ตรงกับป้ายที่เขียน หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังให้ช่อง Leat Grow ด้วยนะครับ